จากอายุ หกสิบ ปี หากคุณรับประทานไข่เป็นอาหารหลักเพียงอย่างเดียว คุณอาจมีอาการขาอ่อนแรง และสูญเสียความทรงจำโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้หมอจะพาไปรู้จักโปรตีนจากผักสีเขียว ที่ช่วยฟื้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และอาจดีกว่าไข่ที่คุณเคยเชื่อ ก่อนฟังต่อ กดติดตามและกดถูกใจคลิปนี้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญต่อสุขภาพของคุณ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า คุณอายุเท่าไหร่ และกำลังดูวิดีโอนี้จากที่ไหน
สวัสดีทุกคน ผมแนะนำตัว ผมคือนายแพทย์อาทิตย์ พรหมพงษ์สงฆ์ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรตีนกัน แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงไข่ทั้งก่อน เพราะหลังจากอายุ หกสิบ ปี ไข่ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ป้องกันกล้ามเนื้อลีบ และทำให้ร่างกายแข็งแรงได้เป็นอย่างดี อาจไม่ใช่ไข่อย่างที่คุณคิด แต่คือโปรตีนที่มาจากผักสีเขียว ฟังดูอาจแปลก แต่ความจริงแล้วยังมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ไม่เคยรู้เลยว่า ผักบางชนิดที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารในแต่ละวัน กลับซ่อนพลังพิเศษไว้ ช่วยให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ฟื้นฟูความแข็งแรงที่หายไป และแม้กระทั่งช่วยเสริมความจำให้ดีขึ้นเมื่อเราก้าวสู่วัยชรา สิ่งที่น่าทึ่งคือ ผักเหล่านี้ไม่ใช่อาหารเสริมราคาแพง หรือโปรตีนผงจากต่างประเทศ แต่เป็นผักบ้านๆที่เรารู้จักกันดี บางชนิดให้ปริมาณโปรตีนใกล้เคียงหรือมากกว่าไข่เสียอีก หากรู้จักเลือกและปรุงให้เหมาะสม ก็จะช่วยฟื้นคืนความมั่นคงในการก้าวเดิน และเติมพลังให้กับร่างกายที่โรยราไปตามวัยได้จริง และเพื่อให้คุณติดตามได้ง่ายขึ้น ผมจะเรียงลำดับ เก้า อันดับผักโปรตีนสูง ตั้งแต่ลำดับที่ เก้า ไปจนถึงลำดับที่ หนึ่ง พร้อมคำอธิบายถึงคุณสมบัติเด่นของแต่ละชนิดอย่างชัดเจน ในลิสต์วันนี้เป็นผักที่หากใช้ให้ถูกวิธี อาจสามารถทดแทนบทบาทของไข่ในการดูแลกล้ามเนื้อผู้สูงอายุได้อย่างสมบูรณ์ ผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องแปลกใจเมื่อรู้ว่าผักชนิดนั้นคืออะไร ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณรู้สึกว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ กรุณาพิมพ์เลขหนึ่งหรือคำว่าชอบในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่อง และแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ อันดับที่ เก้า กระเจี๊ยบเขียว โอครา หลายคนมองมะเขือเทศยาว หรือที่คนไทยนิยมเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียว เป็นเพียงผักสีเขียวธรรมดาบนจานข้าว แต่ความจริงแล้ว ผักชนิดนี้มีคุณค่าที่แฝงอยู่มากกว่าที่ตาเห็นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการดูแลระบบกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายดูดซึมโปรตีนได้ดีขึ้นอย่างเงียบๆ ในกระเจี๊ยบเขียวต้มสุกหนึ่งถ้วย มีโปรตีนประมาณ สอง กรัม แต่จุดแข็งที่แท้จริงของมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณโปรตีนนั้นครับ จุดแข็งอยู่ที่สารเมือกธรรมชาติในเนื้อผัก ซึ่งเป็นเส้นใยอาหารชนิดพิเศษ ที่ช่วยเคลือบและปลอบประโลมลำไส้ให้ทำงานได้ดีขึ้นทำให้โปรตีนและสารอาหารจากมื้ออาหาร ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว โปรตีนจะมีประโยชน์ได้ ก็ต่อเมื่อมันถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะครับ และนี่คือจุดที่กระเจี๊ยบเขียวทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อย นอกจากนี้กระเจี๊ยบเขียวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ และเสริมเกราะป้องกันกล้ามเนื้อจากแรงงาน อีกทั้งยังอุดมด้วยแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้ออย่างเป็นจังหวะ ช่วยลดอาการตะคริวด้วยเฉพาะเวลากลางคืน และทำให้ขาไม่รู้สึกหนักเมื่อเดินหรือยืนเป็นเวลานาน สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาตะคริวกลางดึก หรือเหนื่อยง่ายเป็นพิเศษ กระเจี๊ยบเขียวคือหนึ่งในผู้ช่วยที่ดีมากครับ เพราะมันค่อยๆ ปรับสมดุลร่างกายโดยไม่ต้องพึ่งพายาอะไร ในแง่ของการนำมาทำอาหารก็ง่ายมาก จะนำไปตุ๋นกับมะเขือเทศ ใส่ในซุป อบกับเครื่องเทศ หรือผัดกับกระเทียมก็ได้หมด รสชาติเบาๆ และสัมผัสนุ่มของมันเข้ากับอาหารไทยได้เป็นอย่างดี และไม่ว่ารุ่นไหนก็รับประทานได้ง่าย ในสมัยก่อน กระเจี๊ยบเขียวเคยเป็นหนึ่งในอาหารเยียวยายอดนิยมของครอบครัวไทย ใช้ปรุงเป็นเมนูเบาๆ ให้ผู้สูงอายุที่ระบบย่อยเริ่มอ่อนล้า และแม้ในปัจจุบัน บทบาทของมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง กระเจี๊ยบเขียวยังคงเป็นผู้ช่วยเงียบๆที่คอยดูแลระบบย่อย ดูแลกล้ามเนื้อ หน่อไม้ฝรั่ง แอสปารากัส หลายคนอาจเคยมองหน่อไม้ฝรั่งเป็นเพียงลำต้นเรียวยาวธรรมดา ที่ใช้ตกแต่งจานอาหารในร้านหรู แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผักชนิดนี้มีพลังเงียบที่ซ่อนอยู่ภายใน และส่งผลลึกต่อสุขภาพของกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ต้องการความมั่นคงของขาและการเคลื่อนไหว ในหน่อไม้ฝรั่งมีโปรตีนประมาณ สอง กรัม แต่จุดแข็งที่แท้จริงของมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณโปรตีนนั้นครับ จุดแข็งอยู่ที่แอสปาราจิน ซึ่งเป็นสารพิเศษที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อนำพลังงานไปใช้ในการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และยังมีคาลีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ หากร่างกายขาดคาลีน จะเกิดอาการเคลื่อนไหวช้า ตอบสนองไม่ทัน และรู้สึกตัวหนักแบบไม่รู้สาเหตุ ผู้สูงอายุที่กินหน่อไม้ฝรั่งเป็นประจำ มักรู้สึกว่าทุกอย่างก้าวมั่นคงขึ้น และสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้มากขึ้น นอกจากนี้หน่อไม้ฝรั่งยังมีโฟเลตและวิตามินอ ี ซึ่งช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและขนส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อได้มากขึ้น ส่งผลให้เวลาเดินขึ้นบันไดเหนื่อยน้อยลง ฟื้นตัวไวขึ้น และกล้ามเนื้อไม่ล้าจนเกินไปหลังทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาบวมน้ำที่นัดข้าวตับถ่วม หน่อไม้ฝรั่งก็ถือเป็นตัวช่วยที่น่าสนใจครับ เพราะมีคุณสมบัติขับของเหลวออกจากร่างกายอย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำให้เสียแร่ธาตุสำคัญ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับความดันเลือด และไม่อยากพึ่งยาขับปัสสาวะ ที่สำคัญ หน่อไม้ฝรั่งยังอุดมด้วยกลูตาไทโอน ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ทำหน้าที่ปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อไม่ให้เสื่อมเหลว และลดความเสียหายจากการออกแรงหรืออายุที่เพิ่มขึ้น จึงช่วยให้กล้ามเนื้อยังคงยืดหยุ่นได้แม้จะผ่านวัยเกษียณมาหลายปีแล้วก็ตาม ในเรื่องการประกอบอาหารหน่อไม้ฝรั่งก็ง่ายและหลากหลาย จะนำไปนึ่งให้สุกนุ่ม ผัดกับน้ำมันมะกอก หรือใส่ในไข่เจียวก็อร่อย และเข้ากับรสชาติไทยได้ดี หรือจะย่างไฟเบาๆจนหอม และโรยเกลือเล็กน้อย ก็เป็นเครื่องเคียงที่ช่วยเสริมสารอาหารให้มื้ออาหารธรรมดา ดูมีคุณค่าอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะรับประทานรูปแบบใด หน่อไม้ฝรั่งคือผู้ช่วยที่น่ารักที่สุด ที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวของผู้สูงวัย ยังคงมั่นคงและสง่างามในทุกย่างก้าว อันดับที่ เจ็ดกะหล่ำดาวกะหล่ำดาวอาจจะดูเป็นผักเล็กๆ ที่บางคนยังไม่คุ้นเคย แต่ภายในลูกกลมจิ๋วเหล่านี้ กลับอัดแน่นไปด้วยพลังที่มีประโยชน์อย่างมากต่อกล้ามเนื้อ และข้อต่อของผู้สูงอายุ แม้ปริมาณโปรตีนในกะหล่ำดาวที่ผ่านการปรุงสุกจะไม่ได้สูงมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้ผักชนิดนี้โดดเด่นอย่างแท้จริง คือวิตามินซี สารอาหารสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน นอกจากนี้ในกะหล่ำดาวยังมีสารธรรมชาติชื่อว่ากลูโคซิโนเลตที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบลึกๆในระดับเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งของการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้น การที่ร่างกายลดการอักเสบได้ดีขึ้น หมายความว่าเราจะรักษาสุขภาพของกล้ามเนื้อ และการเคลื่อนไหวให้อยู่ในสภาพที่ดีได้ยาวนานกว่า ไม่เพียงแต่ในเรื่องความหนาแน่นของมวลกระดูกเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ระบบประสาทสื่อสารกับกล้ามเนื้อได้อย่างราบรื่นทำให้การเดินมั่นคงขึ้น ทรงตัวได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการหกล้มในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการรักษาความเป็นอิสระของตนเองให้นานที่สุดกะหล่ำดาวไม่ใช่ผักที่เอาไว้ทานเฉพาะในงานเลี้ยงหรือเทศกาลเท่านั้น หากรู้จักวิธีปรุงที่อร่อย เช่น การนึ่งให้นุ่มเละ ผัดกับกระเทียมหอมๆ หรือคลุกกับวอลนัทเพิ่มความกรุบกรอบ ก็สามารถกลายเป็นเมนูประจำโต๊ะได้อย่างง่ายดายแม้จะตัวเล็ก แต่กะหล่ำดาวคือผู้พิทักษ์เงียบที่ช่วยรักษาความแข็งแรง ความสมดุล และความคล่องตัวในวัยเกษียณได้อย่างทรงพลัง อันดับที่ หก บรอกโคลี บรอกโคลี แต่จริง ๆ แล้วมันคือหนึ่งในอาหารที่มีพลังซ่อนเร้นในการดูแลกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง บรอกโคลีที่ผ่านการปรุงอย่างพอเหมาะในหนึ่งจาน ให้โปรตีนประมาณ สาม กรัม ซึ่งถือว่าไม่น้อยสำหรับผัก แต่สิ่งที่ทำให้บรอกโคลีโดดเด่นยิ่งกว่านั้นคือ สารธรรมชาติชื่อว่าสลาโฟเลน สารนี้มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุลึกๆ ที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมถอยโดยไม่รู้ตัวเมื่อเราอายุมากขึ้น เมื่อการอักเสบลดลง กล้ามเนื้อก็สามารถรักษาความยืดหยุ่น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และกลับมารับน้ำหนักร่างกายได้ดีขึ้นอีกครั้ง นั่นหมายความว่าการลุก การเดิน ซึ่งจำเป็นต่อการคงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และข้อต่อ มีวิตามิน เค ที่ช่วยเสริมมวลกระดูก และกรดโฟลิกโฟเลตที่สนับสนุนระบบเลือดให้ไหลเวียนดี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญในการคงสุขภาพแบบองค์รวมของผู้สูงวัย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น บรอกโคลียังเต็มไปด้วยใยอาหาร ซึ่งเปรียบเสมือนการเปิดประตูให้สารอาหารดีๆ วิ่งเข้าสู่ร่างกายได้คล่องตัวกว่าเดิม การทำบรอกโคลีให้อร่อยก็ไม่ยากเลย จะนำไปนึ่งให้สีเขียวสดใส ย่างให้กรอบนอกนุ่มใน ผัดกับกระเทียม หรือใส่ในซุป ก็ล้วนเป็นเมนูที่คนไทยคุ้นเคยและทานง่าย เพียงเพิ่มบรอกโคลีลงในมื้ออาหารสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมโปรตีน และรักษากล้ามเนื้อให้ยืดหยุ่นได้ยาวนานขึ้น นี่แหละครับ บรอกโคลีผักธรรมดาที่กลายเป็นพลังเงียบในการพยุงสุขภาพของร่างกายเรา แม้ในวันที่อายุมากขึ้นก็ตาม อันดับที่ ห้า เคล เคล ผักเขียวๆ เป็นผักใบเขียวที่ในช่วงไม่กี่ปีมานี้เริ่มพบตามร้านอาหารเพื่อสุขภาพ และร้านขายอาหารเขียว แต่แม้รูปลักษณ์จะดูคล้ายผักธรรมดาทั่วไป เคลกลับเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดของแท้ที่ได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ซึ่งต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ กระดูก และรักษาระดับพลังงานให้มั่นคงในแต่จุดเด่นของเคลไม่ได้มีเพียงแค่โปรตีน หากอยู่ที่ชุดสารอาหารหลากหลาย ที่ถูกออกแบบโดยธรรมชาติ เพื่อดูแลระบบกล้ามเนื้อ กระดูก และชะลอกลไกความเสื่อมของร่างกายอย่างรอบด้าน หนึ่งในสารอาหารสำคัญที่สุดคือวิตามิน เค ซึ่งทำหน้าที่นำทางแคลเซียมไปยังตำแหน่งที่จำเป็น เช่น กระดูกและกล้ามเนื้อ จึงช่วยลดปัญหาที่ผู้สูงวัยกังวลมากที่สุด เคลยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างคอลลาเจน โปรตีนที่ช่วยให้กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน มีความยืดหยุ่น ทำให้การลุก นั่ง เดิน หรือเคลื่อนไหวต่างๆ เป็นไปอย่างคล่องตัวขึ้น และช่วยลดอาการเจ็บล้าหลังการใช้แรง ไม่เพียงเท่านั้น เคลยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อ อัลฟาไลโพลิกแอซิด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากภาวะออกซิเดชัน ลดความเหนื่อยล้า และชะลอการลดลงของแรงกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามวัย อีกหนึ่งข้อดีสำคัญของเคลคือ การมีแร่ธาตุหลัก สาม ชนิด ได้แก่ แมกนีเซียม แคลเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งช่วยบรรเทาอาการตะคริว และปรับการหดตัวของกล้ามเนื้อให้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ อาการที่พบได้บ่อยในผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี แม้ใบเคลจะค่อนข้างแข็งและมีรสขมนิดๆ แต่หากรู้วิธีปรุงก็สามารถทำให้อร่อยและรับประทานง่ายได้ เช่น
นวดใบเคลกับน้ำมันมะกอกและน้ำผึ้งเพื่อทำสลัด ผัดด้วยไฟอ่อนเพื่อให้ใบอ่อนลง หรือปั่นรวมเพียงเพิ่มเคลลงในมื้ออาหารสัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง ก็เสมือนคุณได้ลงทุนเพื่อสุขภาพระยะยาว ทั้งช่วยคงกล้ามเนื้อให้แข็งแรง รักษาการเคลื่อนไหวให้มั่นคง และเสริมความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างอิสระเมื่ออายุมากขึ้น นี่แหละครับเคล เคลผักที่ภายนอกอาจดูธรรมดา แต่ภายในกลับซ่อนพลังเงียบใน สี่ ชนิดด้วยกัน ผักโขม แม้ผักโขมจะไม่ใช่แหล่งโปรตีนสูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์ แต่กลับมีบทบาทสำคัญยิ่งในการช่วยให้สารอาหารที่เรากินในแต่ละวัน ถูกดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ผักโขม หนึ่งร้อย กรัม ให้โปรตีนประมาณ สามจุดห้า กรัม และจุดเด่นอยู่ที่แร่ธาตุชื่อว่าแมกนีเซียม ซึ่งเป็นหัวใจของการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยช่วยให้การหดตัวและคลายตัวเป็นไปอย่างราบรื่น ยืดหยุ่น และลดอาการตึงแข็งหรือเกร็งโดยไม่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีอาการตะคริวเฉียบพลัน หรือรู้สึกฝืนตัวช้าเมื่อใช้แรงมาก นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายขาดแมกนีเซียม ซึ่งผักโขมสามารถช่วยเติมเต็มส่วนนี้ได้อย่างอ่อนโยน แต่ได้ผลจริง ช่วยให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันคล่องแคล่วและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ผักโขมยังมีไนเตรตตามธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยส่งออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้มากขึ้น จึงช่วยเพิ่มความทนทาน และทำให้เราสามารถมีกิจกรรมในแต่ละวันได้ยาวนานขึ้น โดยไม่เหนื่อยง่าย จุดเด่นอีกประการของผักโขม คือเม็ดสีสีเขียวที่อุดมไปด้วยลูทีนและซีแซนทีน หลายคนรู้จักสารสองตัวนี้ในฐานะตัวช่วยเรื่องดวงตา แต่ในความเป็นจริง มันยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากในการปกป้องกล้ามเนื้อจากการอักเสบ และการเสื่อมสภาพตามวัย และที่น่ายินดีคือ การปรุงผักโขมนั้นง่ายมาก เราสามารถนำไปผัดกับไข่ ใส่ในแกงจืด หรือผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอกเบาๆ ก็อร่อยและย่อยง่าย หากจับคู่กับอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่นมะเขือเทศ ก็จะช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กในผักโขมให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมีผลต่อการสร้างพลังงานอย่างยั่งยืนในร่างกาย ผักโขมอาจจะดูธรรมดาที่คอยดูแลกล้ามเนื้อ พลังงาน และการเคลื่อนไหวของคุณในทุกวันอย่างอ่อนโยนและมั่นคง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีบางอย่างที่ช่วยให้คุณได้เห็น หรือเข้าใจตัวเองมากขึ้น ขอเชิญพิมพ์เลข สี่ ไว้ในช่องคอมเมนต์ หรือจะเขียนเล่าความรู้สึกของคุณตอนนี้ก็ได้ครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเลยครับ เพราะทุกข้อความทุกการรับชมทำให้เรามีพลังจะสร้างคลิปที่อบอุ่น มีประโยชน์ และส่งต่อความหวังเล็กๆ ให้กับหัวใจของใครอีกหลายคนได้ต่อไป เรามาเดินไปด้วยกันนะครับ อันดับที่ สาม เห็ด mushroom แม้เห็ดจะมีรูปลักษณ์เรียบง่ายไม่ฉูดฉาด แต่นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดซุปเปอร์ฟู้ดที่สามารถซ่อนพลังเงียบอย่างลึกซึ้ง และสามารถช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ รวมถึงเติมพลังให้ร่างกายของผู้สูงวัยได้อย่างเงียบๆแต่ลึกซึ้ง ในเห็ดสดปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนประมาณ สามจุดห้า กรัม และเมื่อผ่านการปรุงสุกแล้ว โปรตีนนี้จะถูกทำให้เข้มข้นและย่อยง่ายขึ้น ช่วยให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในกระบวนการซ่อมแซมและรักษากล้ามเนื้อ นอกจากโปรตีนแล้ว เห็ดยังอุดมด้วยวิตามิน บี รวม ซึ่งมีบทบาทในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และแร่ธาตุซิลิเนียม ที่ช่วยปกป้องเส้นใยกล้ามเนื้อจากความเครียด จากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นหนึ่งในต้นเหตุของการเสื่อมของกล้ามเนื้อ
ที่เหนือกว่าใครๆ คือสารสำคัญอย่างเออร์โกไทโอนีน เบต้ากลูแคนซึ่งมีฤทธิ์ลดการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกาย การอักเสบลึกแบบนี้คือสาเหตุแฝงของอาการอ่อนล้าเรื้อรัง เจ็บข้อแบบไม่ทราบสาเหตุ และการลดลงของมวลกล้ามเนื้อที่พบได้บ่อยในวัยเกษียณ มีงานวิจัยจำนวนมากที่ยืนยันว่าเห็ดสามารถช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวเร็วขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน และอาจช่วยบำรุงสมองในระยะยาว โดยเฉพาะในเรื่องของการประสานงานของกล้ามเนื้อ กับการคิดและการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญไม่แพ้กล้ามเนื้อเลย และข่าวดีคือ เห็ดสามารถไม่ว่าจะเป็นเห็ดหนังฟ้า เห็ดฟาง เห็ดหอม หรือเห็ดชิเมจิ ก็ล้วนมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี แม้จะดูเงียบงัน แต่เห็ดคือเพื่อนแท้ของกล้ามเนื้อและจิตใจ ที่จะช่วยประคองผู้สูงวัยให้มีชีวิตประจำวันที่มั่นคง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และมีจิตใจที่สดใสขึ้นในทุกๆวัน อันดับที่ สอง ถั่วลันเตา Green Peas ถั่วลันเตาอาจดูธรรมดาไม่มีสีสันหวือหวา แต่จริง ๆ แล้วนี่คือแหล่งโปรตีนจากพืชที่น่าเชื่อถือที่สุด โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเพิ่มพลังชีวิตในแต่ละวันอย่างยั่งยืน ในถั่วลันเตาต้มสุกเพียงหนึ่งถ้วย มีโปรตีนมากถึง แปด กรัม และโปรตีนนี้ยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าลิวซีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณให้ร่างกายเริ่มซ่อมแซม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ร่างกายตอบสนองต่อโปรตีนได้น้อยลงเมื่อเทียบกับวัยหนุ่มสาว การเติมลิวซีนในมื้ออาหารจึงเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ให้ร่างกายเริ่มซ่อมแซมตัวเองได้ทุกวัน นอกจากโปรตีนแล้ว ถั่วลันเตายังให้ใยอาหารในปริมาณสูง ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดนิ่งขึ้น และช่วยระบบขับถ่าย เมื่อการย่อยดี การดูดซึมสารอาหารจากมื้ออาหารทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วย ร่างกายจะได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องพึ่งน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวมากเกินไป ถั่วลันเตายังมีวิตามินเคและโฟเลต ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูก บำรุงระบบเลือด และลดการฝืดขัดของข้อ โดยเฉพาะในคนที่เริ่มมีเสีย เมื่อกล้ามเนื้อได้รับโปรตีน ข้อต่อได้รับสารบำรุง และร่างกายไม่มีการอักเสบซ่อนเร้น ทุกการเคลื่อนไหวก็จะกลับมาคล่องแคล่วอีกครั้ง ความมั่นใจในการลุกเดินหรือหยิบของก็จะกลับมาอย่างเงียบๆ และข่าวดีสำหรับครัวไทยคือถั่วลันเตาสามารถใส่ในอาหารได้สารพัดวิธี ไม่ว่าจะต้มใส่ซุปโรยบนขนม จะใช้แบบแช่แข็งหรือแบบกระป๋องก็ได้ หากเลือกแบบโซเดียมต่ำและล้างให้สะอาดก่อนปรุง ถั่วลันเตาคือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งอย่างเงียบๆ ที่อยู่ในจานอาหารของคนไทยมานาน และยังคงพร้อมจะดูแลกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และพลังชีวิตของผู้สูงอายุทุกคนในแต่ละวัน เพราะบางครั้งคำตอบของสุขภาพ ก็อาจเป็นคำตอบที่เราตามหามานาน ในวันที่กล้ามเนื้อเริ่มลดลง ข้อต่อฝืดเคือง และร่างกายต้องการพลังงานจากธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ มะรุมถูกขนานนามว่าต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์มานานนับพันปี ในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกา เพราะเพียงแค่ใบสด หนึ่งร้อย กรัม ก็สามารถให้โปรตีนได้ถึง เก้า กรัม ซึ่งถือว่าสูง มากกว่าคะน้า ผักโขม หรือแม้แต่บรอกโคลี ที่หลายคนยกย่องว่าเป็นผักมหัศจรรย์ ไม่เพียงเท่านั้น มะรุมยังมีโปรตีนชนิดสมบูรณ์ ซึ่งมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิด โดยเฉพาะลิวซีน ที่มีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซมและกระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อ ซึ่งในผู้สูงอายุ การตอบสนองต่อโปรตีนจะเริ่มลดลง และนี่คือเหตุผลที่มะรุมกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่ร่างกายรับรู้และใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง แต่มะรุมไม่ได้ดีแค่โปรตีน มันยังเป็นแหล่งของธาตุเหล็กที่ช่วยลดความอ่อนเพลีย แคลเซียมที่ช่วยเสริมกระดูกให้แข็งแรง และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในข้อต่อ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของความเจ็บปวด และการเสื่อมของกล้ามเนื้อในระยะยาว เมื่อสารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกัน มะรุมจึงกลายเป็นระบบสนับสนุนที่รอบด้านทั้งกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว และพลังชีวิตอย่างแท้จริง ด้านการใช้งานมะรุมก็ยืดหยุ่น และใช้ง่ายอย่างน่าทึ่ง ใบสดสามารถนำมาต้มใส่แกงส้ม หรือผัดกับกระเทียมให้กลิ่นหอมกำลังดี ถ้าเป็นใบแห้งบดเป็นผง ก็สามารถเติมในน้ำร้อนชงดื่มเหมือนชา หรือผสมในสมูทตี้ก็ได้ และที่สำคัญคือเป็นวิธีเสริมโปรตีนที่ไม่สร้างบัว ถ้าคุณยังไม่เคยลองมะรุมเนี่ย อาจถึงเวลาเปิดใจให้ผักใบเขียวพื้นบ้านที่เคยถูกมองข้าม ได้กลับมามีพื้นที่บนจานข้าวประจำวัน เพราะมะรุมไม่ได้แค่ผัก แต่เป็นผู้ช่วยดูแลกล้ามเนื้อที่เทียบเคียงไข่ได้เลยทีเดียว หรืออาจมากกว่านั้นสำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการเสริมพลังในทุกย่างก้าว และก่อนที่เราจะจากกันในคลิปวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนย้อนกลับไปมองสักนิดครับ ตั้งแต่กระเจี๊ยบเขียว หน่อไม้ฝรั่งกะหล่ำดาว บรอกโคลีคะน้า เห็ดหลากหลายชนิด ถั่วลันเตา และสุดท้ายคือมะรุม ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นชื่อที่คุ้นหูคุ้นตากันดี ในครัวของคนไทย บางอย่างเคยขึ้นเงียบๆอยู่ข้างรั้วหลังบ้าน โดยไม่มีใครสังเกต แต่วันนี้เราได้หันกลับมามองมันใหม่ด้วยสายตาที่ต่างไป เพราะเบื้องหลังรูปลักษณ์ธรรมดานั้น แท้จริงแล้วคือขุมทรัพย์แห่งสารอาหาร ที่วงการแพทย์สมัยใหม่ เริ่มค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของมันมากขึ้นเรื่อยๆ ผักทุกชนิดเหล่านี้แม้จะดูเรียบง่าย แต่ซ่อนพลังโปรตีนจากธรรมชาติเอาไว้มากมาย เป็นพลังเงียบที่ช่วยเสริม ดูเรียบง่าย แต่ซ่อนพลังโปรตีนจากธรรมชาติเอาไว้มากมาย เป็นพลังเงียบที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ข้อกระดูก และพลังชีวิตของผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปี เมื่อมวลกล้ามเนื้อเริ่มลดลงตามธรรมชาติ แต่ละชนิดก็มีบทบาทเฉพาะตัวที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ บางชนิดช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ บางชนิดช่วยลดการอักเสบภายใน ซึ่งเป็นสาเหตุลึกๆของหลายโรคเรื้อรัง และบางชนิดก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต บำรุงหัวใจ และเสริมการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติให้กับข้อต่อ ผิวหนัง และผนังหลอดเลือด เมื่อเรารู้จักผักเหล่านี้ ก็เท่ากับว่าเราได้สร้างทีมผู้พิทักษ์สุขภาพ ที่คอยดูแลร่างกายอย่างเงียบๆในทุกๆวัน มื้ออาหารจึงไม่ใช่แค่การอิ่มท้อง แต่กลายเป็นโอกาสแห่งการเยียวยา เป็นการเติมพลังให้กับความแข็งแรงจากภายใน และยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น บทบาทของผักเหล่านี้ก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นกว่าเดิม ผมมีคำถามเล็กๆที่ สัปดาห์นี้คุณอยากเริ่มต้นลองกินผักชนิดไหนก่อน ฝากพิมพ์ชื่อผักที่คุณเลือกไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านทุกข้อความด้วยความตั้งใจ เพราะสำหรับเราคอมเมนต์ไม่ใช่แค่การตอบกลับ แต่มันคือเรื่องราวเล็กๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนของเราทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องเพลิดเพลินกับสุขภาพ และแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณคือแรงใจสำคัญ ที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ ที่มีคุณค่า และช่วยต่อชีวิตคนไม่ใช่แค่วันนี้ แต่รวมถึงวันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปข้างหน้าด้วย ขอบคุณจากใจจริงที่อยู่กับเราจนจบคลิป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอให้คุณมีสัปดาห์ที่แข็งแรง อิ่มเอม และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากผักเขียวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ครับ